หัวล้านเป็นรูปตัว M กับหัวล้านกลางหัวแบบนี้ ผมจะกลับมาขึ้นได้ไหม โดยปกติคนที่มีปัญหาหัวล้านจะเริ่มจาก สองตำแหน่งนี้ครับ คือตำแหน่งที่เป็นรูปตัว M และตำแหน่งกลางหัว ถ้ามีปัญหา สองตำแหน่งนี้แล้ว และปล่อยให้หัวล้านเนี่ยมาบรรจบกัน คุณก็จะกลายเป็นคนที่หัวล้านถาวรทันทีครับ ผมร่วงผมบางหัวล้านเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง สาเหตุหลักๆครับ สาเหตุแรกคือเกิดจากกรรมพันธุ์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน ดี เอช ที ครับ และพบมากในกลุ่มของผู้ชายครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับคือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดการยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที อย่างตัวยันฮีทีเซอร์ครับ ตัวนี้ก็มีสารสกัดของ copper tripeptide และมีงานวิจัยรองรับครับว่าช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผม ซึ่งเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่มีปัญหาหัวล้านเป็นรูปตัว M หรือว่าหัวล้านกลางหัว สาเหตุที่สองครับคือการไม่มีรากผม ซึ่งสาเหตุเนี้ยเราบอกไม่ได้ด้วยตาเปล่าครับว่ารากผมของเราถูกทำลายไปแล้วหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ถูกทำลาย ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดไปกระตุ้นรากผม ก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่ครับ แต่ถึงเราจะไม่แน่ใจครับ เบียร์ก็อยากให้ลองใช้ตัวยันฮีทีเซอร์ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ครับคุณหมอได้ทดลองใช้กับตัวเองครับ แล้วพบว่าผมกลับมาขึ้นได้จริงๆ พี่ๆคนไหนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านนะครับ ลองเอายันฮีทีเซอร์ไปใช้ครับหนึ่งขวด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กดในตะกร้าได้เลยครับ